สวัสดีครับทุกคนวันนี้เดี๋ยวผมมารีวิวที่ ห้อง coffee shop ที่โรงแรม The Emerald รัชดานะครับโอเคทุกคนเดี๋ยวตอนนี้เรา เข้าไปที่โรงแรมเลยครับ นี่เป็นนี้ก็ปิ้งอะไรครับอ๋อนี่เป็นขาใช่ไหมขาเทมปุระใช่ไหม นี่เราสั่งได้เลยใช่ไหมครับ ที่นี่เป็นซุปอะไรครับอ๋อซุปเห็ดครับ ถัดมาตรงนี้จะเป็นพาสต้า นี่เราสั่งชื่อเลยครับ พอถัดมาตรงนี้เป็นข้าวขาหมูนะครับทุกคน บอกว่าข้าวขาหมูที่นี่ขึ้นชื่อมากเลยนะครับเนี่ย
ครับผม นี่ครับผม นี่ครับผม
ถัดมาตรงนี้เป็นซุ้มข้าวต้มปลากระพงนะครับ เราสามารถสั่งเชฟได้เลยนะว่าเจ้าเกาเหลาลวกจิ้ม หรือว่าเป็นข้าวต้มครับสั่งเชฟได้นะครับนี่นะ
ครับผม จาก ผักเข้มเขาเป็นกับเนื้อข้าวก็ได้ครับ
อ๋อก๋วยเตี๋ยวเรือเนื้อวากิวนะ นี่ครับ ตรงนี้เปิดดูได้เลย ตรงนี้จะเป็นขนมปังนะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็น กุ้งเทมปุระครับ ตรงนี้จะเป็นสลัดนะครับทุกคน สลัด นี่เขาจะเสิร์ฟแบบร้อนก็มีนะ อร่อยไหมพวกนี้สลัด ถัดมาตรงนี้ก็จะเป็นหอยนางรมนะครับทุกคน นี่จะเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับ ตรงนี้จะเป็นสลัดนะครับทุกคน แล้วถัดมาตรงนี้เป็น อาหารร้อนนะครับ ก็จะมีข้าวผัดข้าวสวย อ๋อขอบคุณครับ
แต่ว่าเอาซอสน้อย
นี่ก็จะเป็นซูชิหน้าต่างๆนะครับ นี่ครับ ลูกค้าขอทุกคนตอนยังไม่หมดนะเดี๋ยวผมพาไปโซนขนมหวานต่อ เนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นเค้กนะครับ เค้กหน้า จะมีผลไม้ตามฤดูกาลนะทุกคนเนี่ย เนี่ยทุกคน อร่อย อร่อยมากครับ เขามีประกาศดองให้เราด้วยนะทุกคน เนี่ยเราใส่ประกาศ มีพริกกับกระเทียมด้วยนะ เราใส่มา ผมจะ ลองอีกคำหนึ่งนะครับ นี่ครับทุกคน อร่อย ขาหมูที่อร่อยมาก ไปครับผมจะมาลองซูชิเนี่ย อันนี้จะเป็นหน้า หอยเชลล์ เป็นซูชิหน้าหอยนะหอยเชลล์ สดมากครับ อันนี้เป็นหน้าปลาไหลนะ นี่จะเป็น หน้าทูน่านะทุกคน ไป ปลาที่นี่เขาสดมา นี่จะเป็น ก๋วยเตี๋ยวเนื้อวากิวนะ เราสั่งแบบเกาเหลามานะทุกคน นี่ครับ ว่า นี่ครับ นี่ครับทุกคน อันนี้เป็นแบบซาชิมิรวมนะเราสั่ง โอเคทุกคนเดี๋ยวผมจะมาลองหอยนางรมต่อนะ นี่ก็จะเป็นเครื่องนะฮะที่จะต้องกินกับหอยนางรมฮะมีซีฟู้ดพริกเผาแล้วก็กระเทียมสไลด์หอมเจียวมีกระถินด้วยนะมะนาว โอเค เดี๋ยวเรามาลองกันเลยนะ ทุกคนผมมาลองข้าวมันปู ต่อนะ นี่ครับทุกคน คำใหญ่ๆเลยครับ นี่ฮะ ทีเดียว ทางตรงไม่ต้องอ้อม เซตชุดนี้เลยฮะผมสั่งมา เราสั่งมาแบบรวมนะฮะ ก็จะมีปลากระพงขาว ปลาหมึก แซลมอนทูน่า ไข่หวานหอยเชลล์ แล้วก็ซาบะ แล้วก็อีกอันหนึ่งปลาฮามาจิครับ โอเคทุกคน เดี๋ยวผมจะกินแบบไม่ต้องจิ้มอะไรก่อนนะ ผมจะลองแซลมอนก่อนนะ ว้าว แบบ3ชิ้นเลยนะทุกคน ครับ อ๋อปลาฮามาจิครับ บุฟเฟ่ที่นี่นะครับ เขาจะเปิดตั้งแต่ 6 โมงเย็นถึง 4 ทุ่มแล้วกินได้ไม่อั้นเลยครับทุกคน
กี่ชิ้นครับ
เอา3ชิ้นนะครับ นี่ครับ
ชิ้นละกี่โลครับ
ลูกชิ้น3ลูกครับ
หมกหมกหมก
หมก นี่หมกเนื้อ
ได้แล้วครับผม
เห็นครับผมครับ
ก็เรานะครับ
ทุกคนดูนะครับ เขาจะให้เป็นแผ่นใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะ นี่ครับ นี่ครับ เห็นแล้ว อร่อยมาก นี่แซลมอนดองนะแซลมอนดอง สไตล์เกาหลีจริงๆ อืม อร่อย เฮ้ยแซลมอนดองอร่อยนะ อร่อยนะ ทางตรงไม่ต้องอ้อม อืม
เดี๋ยวค่าลิขสิทธิ์เลยนะ
พรุ่งนี้ต้องอันนี้นะ ทนาย
<laughs> ตรงนี้เปลี่ยนทุกวันไหมครับ
เปลี่ยนค่ะวันจันทร์เป็นข้าวเกรียบปากหม้อค่ะ
อ๋อ
วันอังคารกับศุกร์เป็นกะลอจี้ค่ะแล้วก็พุธกับเสาร์เป็นขนมครก พฤหัสกับอาทิตย์เป็นกล้วยทอดค่ะ
อ๋อ นี่ครับเขาจะเปลี่ยนทุกวันเลยนะ เขาเรียกไอศครีมอะไรครับ
เป็น soft serve ครับ
ซอสเสิร์ฟอ๋ออ๋อ นี่ครับ ผมครับ เดี๋ยวมาดูครับ อันนี้ครับเชฟที่เคยร่วมงานด้วยกันนะ
ผมร้องเรียนคุณนะ
เนี่ย มากินกับแฟน นี่ โอเคครับทุกคนหลังจากวันนี้ที่ผมกินมาหลายอย่างเดี๋ยววันนี้ผมจะตบท้ายด้วย กล้วยทอดนะครับ
พอดีอ่ะ
แป้งของเขานี่คือกรอบมากนะแล้วก็หอมด้วยครับ เขาจะใส่งาด้วยนะงาขาว ลองฟังเสียงดูนะ โอเคครับทุกคนวันนี้เรากินบุฟเฟ่ต์เสร็จแล้วนะฮะ เดี๋ยวเรามาสรุปว่าเมนูที่เราชอบเมนูอะไรบ้างครับ โมชอบเมนูอะไรบ้างครับ
กล้วยทอด
กล้วยทอดกับอะไร
ซูชิฟัวกรา
กล้วยทอดซูชิผม <laughs> เนี่ย วันนี้ฮะที่ผมมากินบุฟเฟ่ต์นะผมให้3อย่างเลยวันนี้ที่ผมชอบมากเลย อันหนึ่งผมให้เป็น ข้าวขาหมูนะ ข้าวขาหมูนี่อร่อยมากนะ อันที่สองผมให้ แซลมอนดองฮะแซลมอนดองเกาหลีฮะ แล้วก็กล้วยทอดกล้วยทอดก็อร่อยนะครับ จบการรีวิวนะฮะเดี๋ยวดูว่าคลิปต่อไปผมไปทำอะไรครับฝากทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ